อันนี้นะคะ
ไข่ที่ไข่
นี่ป้าตีไข่นะคะพี่ตอนก็กำลังทำสะพานกุ้งอยู่นะคะทำสะพานกุ้งให้ สวยงาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้าอยู่ที่ร้านอิ่มหนำสำราญค่ะ
ค่ะร้านอิ่มหนำสำรานนะคะ นี่ร้านนี้คือเขาดังมาจากลำปางนะคะแล้วเราก็ได้ยินชื่อคราวนี้เขาบอกว่ามาเปิดสาขาที่เชียงรายนะคะเราก็เลยตามมาลองกันที่นี่ซึ่งพิกัดร้านนะคะจะอยู่
ใกล้ๆบิ๊กซี
เนี่ยนะคะบิ๊กซีตรงนู้น return กลับมาใกล้ๆเซ็นทรัลจะอยู่ประมาณตรงนู้นนะคะ มันก็จะอยู่โซนป้าสวยงามเพชรช็อปนะคะโซนข้างใน
มีไฟด้วย
ค่ะราคาจะมีอยู่2ราคานะคะราคาอยู่ที่ บุฟเฟ่259นะคะซึ่งราคานี้ยังไม่รวม VAT แล้วก็มี199นะคะยังไม่รวม VAT ด้านในเป็นห้องแอร์นะคะ199กับ259ต่างกันตรงที่จะมีส่วนต่างกันอยู่4อันนะคะก็คือจะมีกุ้งสดมีหมึกสดหอยแมงภู่แล้วก็มีเนื้อสไลด์นะคะอันนี้คือ259ยังไม่รวม
อันนี้เมนู
VAT เนาะ
อันนี้แบบ
พอ 199 ก็คือจะไม่มี4อย่างตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านกัน
อันนี้อาหาร ไข่ไก่ ว้าว อันป๊าป๊าขอดู
นี่นะคะบรรยากาศร้าน เขาแวบๆคนเยอะนะคะเกรงใจเขา โซนอะไรคะ
น้ำจิ้มค่ะ
อันนี้โซนน้ำจิ้มสามารถเติมพริกเติมอะไรได้นะคะ
แล้วก็นี่
โซนอะไรคะ
ซูชิ
ซูชินะคะ ต่อไปเป็นโซนอะไรคะ
โซนไอศครีม
นะคะเป็นไอศครีม อันนี้เป็น
แล้วก็โซนน้ำดื่ม
ไปต่อเลยค่ะ น้ำอัดลมนะคะ
ก็ ผลไม้
ผลไม้
ใช่ไหม แล้วก็ผัก ของสด
โซนผัก
ของสดต่างๆ
อันนี้เขาให้เราตักเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราตักเองมีเห็ดเยอะ
โซนน้ำจิ้มมี2โซน
ทีนี้ พวกแบบน้ำจิ้ม
อ่ะ น้ำจิ้มมี2โซนมีไข่อยู่ตรงนี้
ก็อันนี้คืออะไร
ของทอดใช่ไหมคะ
ของทอดมีเป็นปลาแล้วก็เกี๊ยว
นี่เป็นยากิโซบะแล้วก็เป็นกิมจิ
แล้วก็พวกแบบสาหร่ายกับกุ้ง
สาหร่าย
ก่อนเฮ้ย
ก็จะกินเกี๊ยวใช่ไหมคะ จะเอาเฟรนช์ฟรายไปฝากพี่ตอนไหม
อันนี้เกี๊ยวพอง ไปด้วย เคี้ยวกันเถอะ อาจจะแย่สุด
อย่าเอาเยอะค่ะ อย่าเอาเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย อันนี้นะคะ
ไข่ที่ไข่
นี่ป้าตีไข่นะคะ พี่ตอนก็กำลังทำสะพานกุ้งอยู่นะคะทำสะพานกุ้งให้ สวยงาม
พอยัง
นี่นะคะของเรา
กลัว ตก
ตัวกุ้งตก
ใส่ อยู่ ถ้าสมมติใครชอบเพจชาบูมาลานีได้นะคะ
อย่าลืมกดเลยคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย